ครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ วันนี้อนันต์ทั่วกับผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องผู้อยากได้งัวหางัวไปเลี้ยงครับหาบ้านพ่อซอกเป็นครับ ผ้ามาเบิ่งเอาครับมื้อนี้มีตะเด้งแดงงามๆได้พี่น้องเนาะ ครับบอกพี่กัดก่อนนะครับบ้านเครือสูตรตำบลดงย่าง อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเห็นแล้วอยากได้ครับเบอร์ผมถิ่มไปถาด้วยพี่น้องเด้อ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงครับมาได้ครับมาเบิ่งตัวจริงมาลูบมาค้ำมาจำมาบาย ที่อยู่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนี้นะครับเนาะไปพบไปพอกับเจ้าของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำซื้อให้เพิ่นฮู้นะครับ
ครับผมมนเทียนสารวัตรมน
โอ้
บ้านโคเครือครับโคเครือเครือสูตร
เอิ่นกันง่ายๆว่าสารวัตรมน
ครับ
บ้านเครื่องสูตรเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ ตามเตียนอยู่นี่ มีแต่คักๆได้พี่น้อง มีอยู่จากแม่จากตัวจากโคมครับมื้อนี้
มีอยู่สี่สาวสองโคมครับเมทองหนึ่งครับ
ครับเอาเบิ่งโคมนี่โคมแรกกันเนาะ
ครับเอานี่ตัวนี้แรกเลย
ครับ มาเบิ่งความสวยความงามความแดงจัดจ้านเลยครับเด้อ พี่น้องที่เคยเห็นงัวแดงแล้ว มาเบิ่งตัวนี้ครับ
อุ้ยคือมาหายำ
มี เบิ่งความสูง พี่น้องสิพาเบิ่งสีก่อนเด้อครับเด้อพาเบิ่งสีก่อนขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเรื่อยๆครับ แม่นี่มีดำตะเล็บกับฝ้อยหางกับดังเลยครับ เครื่องเพชรก็ดำครับ ไม่แดง สีอย่างน้อยเนาะสีเปลือกดูบ่เขาเอิ้นเนี่ย แดงซ้ำๆเข้มๆครับหนังหนาๆเป็นงัวแม่สาวบ่ครับนี่
ครับสาว
แม่นี่สูงหลายไปเลยเนาะครับความสูง
142ครับ
142เพิ่นว่าเป็นงัวสาวทับไปแล้ว ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูก520ครับ
ลูก520แต่ว่าเจ้าของเราว่าบ่มีใบเด้พี่น้อง ใบบ่ใบก็สร้างแล้วครับขันสีแดงครับป่านนี้ <laughs> ทับยังไว้ครับขอเบิ่งแหน่
ครับ ครับ ทศพล
โอ้ตัวนี้ทับทศพลนี่เด้อครับเด้อเนี่ย มาจากค่ายเดียวกันเลยตัวนี้ไหม <laughs> มาจากค่ายเดียวกันมาเลยเนาะครับเนาะนี่10 25 เมษา เฮาเบิ่งอยู่นี่ก็30บ่ ทับ โอ้ย25ทับไว้
แบบ
โอ้ยเพิ่งทับนะพี่น้องเนาะ
พึ่งทับครับ
กำลังทับครับ ยังบ่ทันได้พอ10มื้อซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่ ปื๊ดแดงคักแดงเนี่ยผมอ่อนซ่อนครับ ผู้ใดอยากได้งัวแดงครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับซื้อไปเอานอเอาแนวมันครับนี่ ปันลูกแจกหลานต่อไปเนาะครับ520ครับแม่นี่ลูกสาวของ520 SK 520เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับลูกสาวเพิ่นยังอยู่ด้วยครับเด้อ ใครอยากได้สายพันธุ์นี่ครับ เปิดให้พี่น้องเขาเอาไปเลี้ยงเท่าไหร่ครับนี่
79,000 บาทครับ
79,000 บาทครับ บ่ภาษาเลยเหรอครับนี่ผู้มักนะ <laughs> นำ
บ่แดงแต่แขว
ครับ มันแดงแบบจังไดน้อยเนาะแดงซ้ำๆแดงแบบ มีเสน่ห์นะครับแดงแบบนี้บ่ออกนะผู้ใดแพ้ความแดงนะครับ ผู้ใดแพ้งัวแดงนี่รับรองจังไดก็ซื้อแท้ผมว่า ลำโตลำคิงครับเล่าโตสวยได้ยาวได้สูง142บรรทายหนาๆครับหา20แล้วครับนี่ แต่ว่าบ่มีใบให้ครับ เพิ่นว่าบ่ต้องถามหาใบเลยครับนี่ผมว่านี่ คันระดับนี้แล้ว <laughs> นี่ครับ เบิ่งจากลำโตเบิ่งจากสีครับแน่นอน ในราคา 70,000 ไทยก็ครับ
79,000 บาทครับ
79,000 บาทเด้อพี่น้องนี่เอาเบิ่ง
ครับ
สภาพเล็บ กะ สภาพเล็บนางฟ้าแหละพี่น้องบ่มีหม่องใดที่สิ ดีเพิ่นดอกโค่นหางไงอวบเครื่องเพศ ดำ เพศเครื่องเพศหั่งมิมด้วยครับเด้อส่งหั่งมิมย้อนโอนตนนะครับสามสั้นพละหอดเล็บน้อยครับฝ้อยหางเกือบหอดดิน 79,000 บาทครับเอาพี่น้องฟ้าวๆครับ ไผโทรมาก่อนทักก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อส่วนการ ลดได้เท่าใดหรือไปส่งได้ใกล้ได้ไกลนั่นก็ คุยกันในรายละเอียดเนาะ
ครับ
นี่ตัวแรกนะครับ
ครับ
สุดยอดครับมื้อนี้ครับเบิ่งตัวต่อไปเนาะพี่น้อง เอาประเภทหนาครับอันเนี้ย หนาหลังแดงแดงครับนี่ หุ้มหนาหัวกระลุนขอบตาดำขอบหูดำ แม่นี่เล่นหนาเลยครับหนาสูงก็สิ
138ครับ
138เครื่องเพศงามครับ เครื่องเพศทางมิมย้อนนตนโอ้บอนท้ายไหมครับ ขาออกนวลๆนะครับเด้อแม่นี่เก็บสีสู่แม่วังหันบ่ได้ครับขาออกนวลๆสภาพนมลึงเงาอาดลาดได้หนาครับหลังนี่แดง อันแดงเสียบตาได้ครับหลังตัวเนี้ย แต่ท้องเพิ่นออกสีนวลๆจักหน่อย แม่นี่ลูกพ่อได้ครับแม่นี่
ลูกปีศาจแดงครับ
พี่แสน130 ไม่
ครับ
พี่แสน130นะครับแม่นี่แต่จักเดือนแล้วเนาะครับตัวนี้
14 เดือนครับ
14 เดือนทับไป
ทับเพื่อกันครับ
ทับยังไงเนาะครับ
นี่ครับ
โอ้ครับพอดังอีกละ วีโก้100 ล้านครับไม่ ลูกพี่แสน130ครับทับพอดังคือกันครับ จากค่ายโชคนิรมิตฟาร์มนะครับเดี๋ยวบนเบิ่งมือทับกันนะครับเนาะ ใส่นอ25 เมษาโอ้พึ่งทับตัวนี้เนาะ
ทับมือเดียวกันทั้งสองตัว
แม่นี่กะ กำลังสิขึ้นพึ่งทับด้วยครับนี่ กำหนดคลอดพุ่นละครับพุ่น กำหนดคลอดมกรา6 6โมงครับนี่ เนาะ
แมนครับ 66 มกรา66
พฤษภาโอ้ตาผมบดีมันเด้นี่ นี่เนาะ
แมนครับ
สุดท้ายครับนี่ วีโก้2 ล้านครับแม่นี่ทับไว้ มีแบบเพศแดงครับ เทิงแดงโอ้ย เทิงยนเทิงหนาครับ ลูกเจ้าปีศาจแดงเบื้องหนาดิครับเนี่ยหนาพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ตาหักด้วยครับตัวนี้ ทับไว้พี่น้องไปรุ่นเอาด้วยครับติดว่าติดบ้านหูนะครับ แม่สาวนี่ทับไว้ เฮาเปิดไปหลายเป็นไงครับแม่นี่
79,000เพื่อนครับ
ซ้ำกันกับแม่หันเอ้าพี่น้องบัดนี้เลือกยากกันเด้อบัดนี้ 79,000ครับ โตหันหา20ครับลูกสาวตัวนี้ลูกสาวพิเศษครับ130เลือกยากนะครับบัดเนี่ย เอาไปสองตัวหลดพี่น้องเอ้ยนี่ ครับสวยๆงามๆแดงๆสิก็ได้เบิ่งก็เป็นบุญหูบุญตาเนาะ <laughs> แม่นบ่ได้แม่นบ่มีเงินซื้อเพิ่นก็เอาถือว่า เป็นบุญหูบุญตาเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้เบิ่งของสวยๆงามๆแดงๆสิครับเนี่ย มื้อนี้ประเภท ลูกดังๆนี่อยู่นี่หมดเลยพี่น้องเด้อสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ 79,000ครับ
ครับ 79,000 บาท
ทับวีโก้2 ล้านไว้เนาะแต่ว่าหางตัวนี้ยังบ่ยาวเด้พี่น้อง
ครับ
นี่หางเพิ่นอยู่เครื่องแข้งครับหางบ่ยาวปานใดเนาะ เพิ่นก็สิไปสุดอยู่ลูกที่3เพิ่นอาจสิยาวลงหอดเล็กน้อยก็ได้ แต่ว่าเรื่องหนาเรื่องแดงมาครับ มาครับมาเบิ่งตัวต่อมาครับนี่ เบิ่งตัวใดนี่ หนีบอกจักตัวแล้วครับ อันนี้เทิงหนาเทิงเลิกเทิงยาวครับบัดนี้ ขากะงาม ลึงน้ำใต้น้ำล่างกะเลิกฝ้อยหางกะสวย หัวหลุนแต่งไว้เรียบร้อยตัวนี้จักเดือนจักปีครับตัวนี้
นี่ครับใบเกิดเพิ่น
หลังแตก หลังแตกมันเศร้าตัวนี้
ลูกสาว KF31
อ๋อครับของดังอีกแล้วครับลูกสาว KF31 ครับ เอามือเกิดแล้วเนาะ 25 มีนาคม64ครับ
ไม่ ครับได้ปีแน่ๆ
มีนาเมษาปี2 เดือน ปี2 เดือนเผาค่าอยู่บ่เต็มคักเนาะ
แม่นครับ
ผิวไก่ติทับแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ไก่ทับแล้วไก่ทับแล้วครับอีกบ่กี่เดือนได้พี่น้องเนาะบ่จับได้ครับผูกไว้ซื่อ ขั้นจับหมูนี่มันดื้นมันดื้อนะครับง้อหน่อยหมูนี่ อ๋อกำลังเฮ็ดเขาแล้วพูดละบรรทัย มาเบิ่งบรรทัย31ครับ นี่นะครับเด้อ KF31 ศูนย์รวม ง่วงงามพอดังครับอยู่นี่ครับ <laughs> แม่นี่เปิดให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงหลายมันได้ครับนี่
เปิดไว้69ครับ
69โอ้ลงถ่ายดีครับเลขเก่าด้วยครับเด้อ เลขคำเลขคูณครับ
สูง 130บวก
อยู่กับ สูง130บวก
ครับ
ปี2-3 เดือนนี่เนาะโอ้มาเบิ่งพี่น้อง เอาครับผมสิเน้นเบิ่งตัวกิ่งด้วยครับเน้นมาเบิ่งตัวกิ่งนึงเพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบรรยาย หนาๆงามๆคักๆบ่ได้เนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้งามคักอีหลี นี่ครับนี่ เฮ็ดเขาแล้วเพิ่นเลยสีตื่นๆจักหน่อยพุ่นน่ะมึง เครื่องเพียดไหม โอ้บรรทาย KF31 นี่ คักอีหลีเด้อพี่น้อง ราคาอีกทีนึงนะครับ
69,000 บาทครับ
69,000 พี่น้องมักแม่ได้ปล่อยเพิ่นโลดครับให้มันหากินหยานะหมู่
ไปแล้ววัน
พูดอะ ยางย้อนยั่วยั่วไหมครับมันย่นไปหมดแล้ว ยั่วยั่วไปเลย ครับบัดนี้มาสู่โหมดแม่ลูกเด้อครับบัดนี้ แม่เพิ่นกระแดงซ้ำๆลูกกะแดงซ้ำๆแม่นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกพ่อได้ครับนี่
ลูก KF68
บัดนี้เบิ่ง68เด้อครับบัดนี้มีหมดถึง3168เลยครับบัด เก้68ครับเบิ่งโค่นหางกำลังอวบ จักเดือนครับนี่
2 เดือนครับ
2 เดือนหลังกำลังสิเริ่มแตกเนาะ3 เดือน4 เดือนขึ้นครับหลังแตกมานะแข้งขาใหญ่เลยครับ KF68 ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรกเอาหันมาเบิ่งแม่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกลูกต่อไปพี่น้องไปทับเอาครับหนานุ่นตูนสวดครับขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำครับ สูงอยู่หลายไปไหนเนาะครับ
150ครับ
สูงมี150ครับนมชัดเจนบ่มีติงเนาะ
ครับบ่มี
เรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงครับสีแม่ก็เก่ง สีลูกก็เก่ง ยืนขึ้นมึงพี่น้อง ผู้ใดมักสีแดงๆซ้ำๆเด้อครับนี่
หลาไปหาแม่บ้าง
KF61 น้องยายหาแมวนี่ล่ะ
ไปหาแม่บ้าง
หลังสี่เหลี่ยมแตกนี่พี่น้องคน
หาแม่หาแม่เร็ว ฮะ
<laughs> อู้ยาวๆครับเบิ่งบรรทายเด้อครับ เบิ่งบรรทายเพิ่นเด้อบัดนี้พูด ไม่ ครับ KF68 หนางามขนาดเลยครับหนาคือพอขนาดเลย ราคาเปิดไปหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้140,000ครับ
100,000กับอีก40,000ครับพี่น้อง
ครับ
สูง150แม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกครับ แดงซ้ำจุ่มกุม นมชัดเจนครับเต้านมดีหัวนมซีเต้าจับห่างๆพอดีครับน้ำไต้น้ำลางลึงเงาครับเล็บนางฟ้าครับ ในราคา140,000 บาทนะพี่น้องลูก KF68
ครับ
ตัวต่อไปเป็นลูกตัวที่2พี่น้องไปทับเอา ได้สดได้ครับเด้อได้สดได้แดงแล้วครับนี่ ได้สดได้แดง แม่เพิ่นกระทบมาจากน้อยเด้อพี่น้องงอกระทบจากน้อยอยู่ แม่เพิ่นติดกระทบครับแต่ว่าลูกโคตรเลยครับพุ่น หัวตะ2 เดือนเนาะ
ครับ2 เดือน
ในราคา140,000
ครับมีใบเกิดอยู่ครับ
อ่ะขอเบิ่งไปเกิดไปปลายมัน <laughs> นี่ครับใบเกิด68เนาะ
เมนครับ68
นี่ครับกาเลส68ใบเบอร์หลอดมีครับซื้อหมงซื้อหมอเบอร์โทรมีครับพี่น้องเช็คสอบถามเลยเนาะ กำหนดคลอด16 เดือน 2 ปี 65ครับ ปี65เดือน 2กับกุมภาเนาะมีนาเมษา
แมนครับ
ไอ้2 เดือน
ครับ2 เดือน
3 เดือนอย่างนี่ครับประเภทแดงนี่ ผู้ใดมักงัวแดงมือนี้ครับจัดให้ เต็มๆเลยนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งด้วยตาจริงเด้อพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งโคมแม่ลูกลูกแม่อีกโคมหนึ่งครับแม่นี่ เป็นงัว ลูก31นะครับนี่ลูกหน่อยเพิ่นนี่ครับนี่31 KF31 เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนี่ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกแรกเพื่อนครับ
เป็นงัวลูกแรกครับได้สดอีกเนาะ บาทนี้สูงหลายไหมครับแม่นี่
142ครับ
มี142เห็นเลยครับพี่น้องดึงตันเม็ดชั่วขึ้นเห็น142ครับ เป็นงัวลูกแรกลูกสาวของ KF31 นะครับเนาะ
เอ้ยละขึ้นนะ
กำลังห่วงกิน <laughs> กำลังห่วงกินหาง
ห่วงกินห่วงกิน
กินเนียอยู่ มาเบิ่ง KF ลูก31ครับมาเบิ่งอัน KF31 ครับลูกสาวเพิ่นด้วยครับนี่ไม่ยิ้ม ย่นครับบรรทายหนาอีหลีครับนี่ ประเภทบรรทายหนาตึบครับ ช่วงล่างสภาพเล็บการจีการยืนพื้นงามครับขา KF นี่งามถึง2 KF แต่ว่า31นี่บรรทายหนาหนาเลยพี่น้อง หลังกันหลังแตกได้ครับเนี่ยงัวหน่อย หนอกตั้งจอกอนะครับนี่ แม่เพิ่นกับเบิ่งจากเต้านมครับ ฐานเต้านมดีครับแสดงว่าน้ำนมเพิ่นดีขอเบิ่งใบเกิดนะครับ นี่ครับ KF31 มือเพิ่นเกิดเนาะครับพี่น้องเนาะ วันที่19 กุมภาพันธ์ 65มีนาเมษาก็2
ครับ
เดือนที่กัน
2 เดือนเพื่อน
ซ้ำคมแรกกันบ่
แมนครับไล่กันเลย
ราคาเด็บบัด
ราคาแม่นี่130,000 บาท
130,000พี่น้อง แม่นี่ได้บ่ได้ยาวคือบางแมวหัน สูงบ่ถึงไปหันเด้นั่นบ่
แมนครับ
นี่ครับ130,000แต่ว่านมดีดี ครับพี่น้องหน้านุ่นตุนสวยครับขอบตาดำขอบหูดำครับแม่นี่ เมืองฐานนมเต้านมเพิ่นเหมือนครับลูก บ้านมากินหรอวะนี่คุณกำลังไข่ครับ <laughs> นมกำลังสีห้าวนี่ เอาขวดมาบีบใส่ไปเด้อดิ เบิ่งเบิ่งเบิ่งลึงเพิ่นขอบตาขอบหูหน้าขาดำ เล็บดีฮะ
ดำไม่หมองตีหู ปันยอมไว้
โบดเขาเลิกเขาหลายราคา130,000
ครับ
พร้อมกับลูกสาว KF31 นี่ครับเนี่ยอายุ2 เดือนนิดๆพี่น้องไปเบิ่งช่วง4-5 เดือนนะครับเด้อ อ่ะมือนี้ครับศูนย์ร่วมพอดังๆทั้งนั้นเลยครับมือนี้ เอาเดียดบนมาอีกแล้ว <laughs> ครับพี่น้อง คอกนี่ครับตัวสุดท้ายมือนี้ครับ พี่น้องถ้วยเลยท้ายเลยตัวใด บทจังน้อยได้พี่น้องเด้อเสียงอาจสิบ่คมบ่ใส่ปานใดเนาะ เบิ่งจากหุ่นจากทรงมันพี่น้องก็สิพ่อฮู้นะครับนี่เพราะว่าอยู่นี่ร่วมงัวพอดังๆมาไว้นี่หมดเลยครับ สัมพ่อผมไปหาอยู่ทางอื่นบ่ใครมี <laughs> เพิ่นมาเก็บไว้หมดเอาครับลูก 4Y
แมนครับ
096 นี่
ลูกสาว CY096
ลูกสาว CY 096เด้อครับเด้อตัวนี้ไม่ นางเอกประจำมือนี้นะครับ เรื่องหนาเรื่องย่นบ่ต้องห่วง เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อย เครื่องเพศดำล่ามโค่นหางพ่อดี บ่ได้ใหญ่จนเกินไปฟ้อยหาง เกือบสิฮอดเล็บน้อยน้ำใต้น้ำล่างลึง ได้หนาครับบาดเนี่ยได้เลิก ไอ้เทิงเลิกได้เทิงหนาโอ้เบิ่งตา คือพอตัวเนาะ
เบิ่งตาหูเลย
ตาสีอีจังหน่อย เบิ่งบาดยางทดคืนถอนนี่รับประกันหมดสุดตัวเลยแม่นบ่
ครับรับประกันรับประกันบ่มี
แดงกันรับประกันหมดสุดตัวครับอยู่นี่
ครับ
นางเอกประจำค่ายมื้อนี้นะครับเนาะ จักเดือนจักปีครับตัวนี้
นี่ครับใบเกิดเป็น
ขอเบิ่งตามใบนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับ CY 096เด้อครับแม่นี่ เพศ เพิ่นทับสองเทียงให้จังไดนี่
สองเทื่อครับ
เอาตัวเพิ่นเขียนชัดๆนี่เนาะ
แมนครับ
นี่เพิ่นเขียนมือเกิดได้นะครับ19 เมษายน 63ครับเนี่ย
แมนครับแมน
2 ปี
2 ปีประมาณ2 ปี
กับอีก 2 เดือน
บ่ถึงพันถึง
เมษา19ไหมเมษา 63ไหม
เมษาเดี๋ยวนี้ก็เมษา2 ปี
โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็เมษาโอ้ยลืมผมก็ได้
2 ปีน้อยๆ
2 ปีน้อยๆครับนี่ฮอดบ้านถึง2 ปีเต็มซ้ำได้นี่โอ้เต็มแล้ว
ครับ เต็มแล้วเต็มแล้ว
พอมัน 19เนาะ
ครับ
มื้อนี้มัน20
27 28
27อ่ะ2 ปีน้อยๆพี่น้อง ผมก็พลาดหลงๆเรื่อยๆนะครับ นี่เบ้อๆเนี่ยแหละผมก็ได้ หนางามครับหนางาม โหนกนู่นตูนสวดคอบายเดี๋ยวบ่นี่
ได้ครับได้
โอ้คุณดีบาทเนี่ยนี่แล้วมักมองคุณนี่แล้วเนี่ย อุกซีไว้นี่ หลังนี่แผ่นแป้น นอกตั้งโจโก้ขาตรงเรียบดี สี <coughs> แม่นี่สีแพร่520นะครับเด้อ แต่เรื่องหนานี่ท่าชนเลย <laughs> เรื่องหนาท่าชน
ยืนงามๆนี่แหละยืนงามๆ
นี่เป็นร่องแค่สี520ตัวเดียวครับ กับหลังพิเศษร่องนิดเดียวแต่ว่าเรื่องหนานี่ ขาชน ทุกความหนาครับราคาเปิดไปร้านเลยครับ
เปิดไว้83ครับ
83,000พี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดครับตัวนี้83,000ลูกสาย CY 096 ครับ
หายากแล้ว
ผู้ใดอยากได้พันธุ์ดีๆไปเลี้ยง เอาไปพัฒนาต่อ เอาไปเป็นนอเป็นแนว ไปเป็นงัวมูลงัวมั่งครับลูกมากกับปันลูกแจกหลานกันต่อไปนะครับเนาะ เอาไปเป็นงัวต้นน้ำเอาไปเลี้ยงไปนะครับเนาะมาเบิ่งเอาอยู่นี่ครับ ทุกตัวผ้าเบิ่งอยู่นี่ครับ งามหมดทุกตัว แล้วแต่เงินไผถึงตัวใดด้วยครับแล้วแต่ความมักของแต่ละบุคคลนะครับต่อจากนี้ไป สุดท้ายแล้วครับตัวนี้
ครับสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ขอให้รอๆสวยๆด้วยนะครับเด้อเงินทองเหลือใส่อังทงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยครับ ฝากพี่น้องเข้านะครับสุดท้ายมานี่
ครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็เปิดคลิปเป็นคลิปแรกเนาะครับก็ให้พี่น้องสนับสนุนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับก็มีของฝากแค่นี้ครับ
ขันอยากเบิ่งตัวจริงนะครับ ผมแจ้งไว้ข้างต้นละ
ครับ
แต่ว่าผมเน้นว่าเบิ่งตัวจริงเอาเพราะว่า มันบรรยายความงามบ่ได้หมดครับขันบรรยายความงามหมด มันสิโดนละพี่น้อง <laughs> เอาพ่อหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วกับคุณพ่อสารวัตรยังก็ครับ
มนเทียน
พ่อสารวัตรมนเทียนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ